สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้แม่ซิมอนมาส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้องจ้า ชมบรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลิ้นแซ่แซ่พี่น้องเอ้ย แม่ซิมอน มาส่งซิมอนไปโรงเรียนพี่น้องกับบรรยากาศเบิ่งพี่น้องโอ้เพิ่ม ชีวิตประจำวัน มาส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้อง ซิมอนนั่งในรถ ฝนเทลงมาเทลงมาคุณพี่น้องเอ้ย ตกทั้งวี่ทั้งวัน แม่ซิมอนก็ใส่เสื้อกันฝนพี่น้อง ซิมอนก็อยู่ในรถเข็น เป็นสภาพจังไดน้อในรถเข็นพี่น้อง <laughs> อย่าตาลายนะแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อชีวิตประจำวัน ถ้ามื้อใดฝนตกก็เป็นสภาพนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตากฝนมาส่งลูก มื้อใดอากาศดีไคแน่ ข้ามถนนไฟแดงสภาพเก่าพี่น้อง แม่ซิมอนก็สิมาเว้าเรื่อง ทำวีซ่าให้ลูกพี่น้องจ้า จะเตรียมเอกสารแนวใดเพื่อสิเอาลูกขึ้นมา ลูกอันไหนอายุท่านได้ถึงอันไหน18 ปีพี่น้องแม่ซิมอนสิมาเล่าให้ฟังเด้อจ้าเด้อ ข้ามไฟแดงพี่น้องข้ามไฟแดงประเทศ Netherlands หม่องเก่าที่ว่าแม่ซิมอนข้ามทุกมื้อทุกวัน มาหับมาส่งลูกข้ามตรงนี้แหละพี่น้องจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วพี่น้องจ้าฝนตกฝนห่ำพี่น้องเอ้ยบรรยากาศประเทศ Netherlands ช่วงนี้ ฝนตกพี่น้อง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มปานหยังแม่ซิมอนก็ไปส่งลูกชีวิตประจำวันก็ตากฝนไปส่งซิมอนไปโรงเรียนกับแฟนน่ะ ไปฮับก็ไปตากฝนจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าแม่ซิมอนก็สิมาเว้าต่อที่ว่าค้างไว้เนาะพี่น้อง ที่ว่า ทำวีซ่าในเอาลูกขึ้นมาลูกติดเอาขึ้นมาอยู่เมืองนอกนำ อันแม่ซิมอนก็สิมา เล่าเรื่องตอนนี้เด้อจ้ะว่าการทำวีซ่าเอาลูกขึ้นมาว่ามันง่ายหรือมันยาก เอกสารที่ว่าเราจะเตรียมเอาอีหยังมาแหน่ก็แม่ซิมอนก็เล่าเลยเด้อจ้ะ อันลูกสาว อันไหนแม่ซิมอนที่ว่าอยู่เมืองไทยอันเป็นลูกติด อาศัยอยู่นำอันไหน อันนำพ่อเขาสามีเก่าของแม่ซิมอน แม่ซิมอนก็เลยอันไหน ทำเรื่องเอาลูกขึ้นมาก็คือว่าลูก ทะเบียนบ้านลูกอยู่ในอันไอ้ทะเบียนบ้านพ่อแม่นบ่พี่น้อง แม่ซิมอนก็เลยต้องอันไอ้ให้พ่อเขาน่ะ ไปจดยินยอมอยู่อำเภอ ไปจดยินยอมว่า อันไอ้ ให้ลูกน่ะ มาไปนำแม่น่ะพี่น้อง อาศัย ให้แม่ดูแลพี่น้องจ๋า แต่ก่อนน่ะแม่ซิมอนก็เอาลูกเข้าทะเบียนบ้านสามี ก็บ่ได้ย้ายลูกมาอยู่ทะเบียนบ้านเจ้าของ ก็เลยให้สามีเก่าไปอำเภอก็ไปแจ้งว่าอันใด ให้แม่เขาเป็นคนดูแล ทางอำเภอเขาสิมีใบเซ็นอีหยังล่ะ ใบกระดาษสักอย่างหนึ่ง ใบยินยอมพี่น้อง คือว่าเฮาต้อง สำหรับคนที่ว่ามีลูกติดเนาะพี่น้องจ๋า ก็ต้องให้สามีเก่าไปเขียนใบยินยอมอยู่อำเภอ แล้วก็อันใดลูกก็ต้องอายุบ่ถึง 18 ปี แม่ซิมอนตอนเอาลูกมาก็อายุ 15 14 15 พี่น้อง ก็ลูกบ่ทันได้สามารถเฮ็ดพาสปอร์ตเองได้ ก็คือให้พ่อเขานั่นล่ะ ให้พ่อเขาพาไปอันไหนเฮ็ดพาสปอร์ต ก็เขียนใบยินยอม อันแม่ซิมอนก็ต้องส่งเอกสารอันที่ว่าบัตรประชาชนเจ้าของพี่น้อง อันส่งบัตรประชาชนแนบคู่กันไป แล้วก็เซ็นอันใน ชื่อเจ้าของน่ะพี่น้อง เซ็นกำกับชื่อเจ้าของ แล้วก็ส่งไปทางอันไปรษณีย์อยู่เมืองนอก เอาไปให้สามีเก่ากับลูกเอาไปเฮ็ดพาสปอร์ต เพราะว่าต้องเซ็นยินยอมสองคนพี่น้องจ๋า เฮ็ดพาสปอร์ตลูกมันบ่ได้ง่ายๆ พอเฮ็ดพาสปอร์ตลูกเสร็จแล้วก็ประมาณ 5-6 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็สิได้พาสปอร์ต เสียเงินค่าพาสปอร์ตก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทพี่น้อง ถ้าให้เขาส่งมาถึงบ้านก็เสียค่าส่งพร้อมก็ประมาณ 1,000 กว่า เสร็จแล้วแม่ซิมอนก็เตรียมเอกสาร เอกสารฝั่งทางเจ้าของก็คือว่า อันแม่ซิมอนต้องมีอันใด อันสำหรับแม่ซิมอนก็ต้องเตรียม พาสปอร์ต ID card ก็คือบัตรประชาชนบ้านเขา แล้วก็ใบรับรองอันที่ว่าแม่ซิมอนเคยเฮ็ดงานเกี่ยวกับการเงินแม่ซิมอน อันนี้แม่ซิมอนต้องเตรียมเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็อันที่อยู่บ้าน ที่ว่าอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ทั้งสามีแม่ซิมอนกับแม่ซิมอน คือว่าสองคนรวมกัน แต่ว่าเงินอันที่ว่าไอ้ ใบการันตีเงินที่ว่างานเฮาที่เคยเฮ็ดที่มีเงินเดือนรับรองที่ว่าสามารถเอาลูกขึ้นได้พี่น้อง แล้วแต่ว่ากฎหมายมันจะบ่คือเก่าพี่น้อง ทุกๆปีกฎหมายเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สมัยแม่ซิมอนทำก็คือแม่ซิมอนก็เตรียมแค่ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ก็คือใบที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็การเงิน การเงินของแม่ซิมอนกับของสามี ที่ใบการเงินที่ว่าต้องไปยื่นเขา แสดงนะพี่น้อง ต้องแสดงอันใน อัน หลักฐานพี่น้อง แล้วก็ บัตรประชาชนของสามีกับที่อยู่ของแม่ซิมอนก็คล้ายกัน ก็ อันแปลเป็นภาษาอันในอังกฤษ แม่ซิมอนต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าแม่นว่าผู้ใดที่จะเฮ็ดเอกสารจั่งซี้ ถ้าบ่มั่นใจว่าทุกปีมันเปลี่ยนอันกฎหมายใหม่เกี่ยวกับอันเอาลูกขึ้นมานี่ ก็คือโทรไปทางอันสถานทูตไปขอคำแนะนำ เขาก็สิบอกรายละเอียดกับเอกสารที่ว่าเราต้องเตรียม เพราะว่าทุกปีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่น้อง แม่ซิมอนก็เตรียมเสร็จแล้ว แม่ซิมอนก็อัน อันไหนส่งเอกสารเนี่ยจากเมืองนอกเนี่ยส่งไปเมืองไทยประมาณอาทิตย์หนึ่งส่งด่วน แล้วก็ แบบแม่ซิมอนเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วพี่น้องแล้วก็ส่งไป ลูกสาวก็ต้องเตรียมคือว่าใบเกิดพาสปอร์ต ที่อยู่อาศัยก็คือบ้านเลขที่พี่น้องจ้าแล้วก็เอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ใบโสดพร้อมพี่น้อง ตอนนั้นเขาเอาใบโสดเนาะเอาลูกสาวเขาเอาใบโสดก็ใบยินยอมอันที่ว่าใบยินยอมที่ว่าพ่อเซ็นให้ มาอยู่กับแม่นั่นแหละพี่น้อง อันนั้นคือว่าต้องเอาไปแปล แม่ซิมอนจ้างเขา แม่ซิมอนจ้างอันไอ้บริษัทที่ว่าเขาจ้างอันไอ้แปลเป็นภาษาอังกฤษเราสแตมป์ตาพร้อมพี่น้อง ตอนนั้นสมัยนั้นใบละใน ใบแปลภาษากับสแตมป์รวมกันเลยก็คือใบละ800ใบละ800เรียบร้อยพี่น้องเขาแค่รอรับซื่อๆกับประมาณ2อาทิตย์ที่ว่าเขาอันไหน เอาเอกสารลูกก็มีแค่สี่อย่างพี่น้องเอกสารลูกเอาไปแปล พอเอาไปแปลเสร็จแล้ว อันวันที่เขาได้เอกสารที่เขาแปลเสร็จเรียบร้อยสแตมป์ตาเรียบร้อยแล้วเราพี่น้องใบกระดาษทุกอย่างต้องแต้มสตาแต้มตาไอ อีหยังเนาะแม่ซิมอนก็ลืมภาษาบ้านไทยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> สแตมป์ติดตาเรียบร้อยแล้วก็แปลภาษาแล้วแล้วก็เขาก็จะส่งเอกสารอันที่ว่าเขาบริษัทนะพี่น้องอยู่เมืองไทยนั่นแหละแม่ซิมอนให้เขาแปลอยู่อันไอ กรุงเทพแถวอ่อนนุชนั่นพี่น้องมันจะมีเอกสารที่เขารับแปลสแตมป์เรียบร้อยพอดีเลย ถ้าผู้ใดบ่ฮู้จักก็ไปตรงนั้นแหละพี่น้อง มันจะมีคนรับแปลเอกสารคนอันใด อันไปอันสแตมป์ตาอหย่างพี่น้อง มันจะมีตรงนั้นก็สิเป็นราคาจักบาทตั้งแต่สมัยแม่ซิมอนเฮ็ดก็ประมาณ800กว่าบาทใบละพี่น้อง พอเสร็จแล้วเขาส่งเอกสารไปทางบ้านเฮาปั๊บ เฮาก็ต้องเอาเอกสารที่ว่าเขาแปลเรียบร้อยเนี่ยก็เอกสารพ่อแม่ที่ว่าเตรียมไปน่ะลูกได้รับสองอันแล้วแม่นบ่พี่น้องเฮาก็ต้องไปอันโทร เฮาโทรไปก่อนว่าเฮาสินัดหมายทางสถานทูตไปยื่นเอกสารนั่นน่ะพี่น้อง คือว่าเฮากับลูกสาวกับอันสามีกับอันใน แม่เลี้ยงเขาก็พาลูกขึ้นไปอันใน เทิงอันกรุงเทพ ไปถึงกรุงเทพ ไปกรุงเทพเสร็จก็ไปสถานทูตก็เอาไปยื่นเอกสารพี่น้อง เขาก็บ่ได้ถามอีหยังเด้แม่ซิมอนอันถามลูกเขาก็บ่ได้ถามอีหยังแค่เฮายื่นเอกสารเสร็จแล้ว เขาก็สิบอกว่า ถ้าสมมุติวีซ่าออก เขาก็สิโทรมาบอกเฮามารับวีซ่าแม่นบ่พี่น้อง เขาก็สิมารับให้เฮามารับวีซ่า พอลูกยื่นเอกสารได้3วันพี่น้อง เอกสารวีซ่าออก นั่นละเอกสารวีซ่าออกก็คือลูก ก็สามีกับเมียใหม่เขานั่นแหละก็พาไปรับเอกสาร เกี่ยวกับวีซ่าก่อนที่เฮาสิไปรับอันในวีซ่านี่เฮาต้องมีอันใน อันตั๋วเครื่องบินนะพี่น้อง ตั๋วเครื่องบินมื้อเฮาสิบินน่ะ เฮาต้องเอาไปยื่นเขาพร้อมพี่น้อง อยู่สถานทูตที่เฮาสิได้อันใดไปรับใบวีซ่าน่ะ อยู่สถานทูตนั่นล่ะ ก็เอาไป แม่ซิมอนก็คือว่าตอนมื้อลูกที่จะไปอันไอ้รับวีซ่า แม่ซิมอนก็ให้ลูกไปปริ้นอันตั๋วเครื่องบิน แล้วก็เอาไปยื่นสถานทูตว่าเฮาจะบินมื้อใดมื้อใด เขาก็กำหนดบ่เกินเดือนหนึ่งหรือ 3 อาทิตย์นี่พี่น้อง เฮาต้องบินออก เพราะว่าวีซ่าเฮาออกตามกำหนดนั้นนี่ เขามีเวลาให้เฮามื้อบินพร้อมพี่น้อง แต่ว่าตั๋วเครื่องบินเฮาก็บอกอยู่แล้วว่าเฮาจะบินมื้อใด เสร็จแล้วแม่ซิมอนก็อันไปฮับลูกแป๊บเดียวพี่น้อง 3 วันวีซ่าออก มันเร็วมาก เพราะว่าอันไอ้อ่านเอกสารของเฮามันบ่ได้มีอิหยังมากมาย แล้วก็แม่ซิมอนก็เฮ็ดงานนำ สามีก็เฮ็ดงานนำ แล้วก็บ้านเฮาก็เป็นหลักเป็นแหล่ง เอกสารของลูกก็บ่ได้มีหยังมากมาย สามีเก่าเพิ่นก็บ่ได้ยากมากอิหยังมากมาย เพิ่นก็เซ็นอิหยังยินยอมรับทุกอย่าง เพิ่นก็ให้ลูกมาอยู่นำแม่ เสร็จแล้วอันแม่ซิมอนก็พอถึงเวลาอันที่จะไปฮับ เพราะว่าลูกเตรียมของอิหยังแล้วๆ แม่นบ่พี่น้อง อันแม่ซิมอนก็คาแต่ยุ่ง คาแต่ยุ่ง <laughs> กับลูกกับเต้าก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเตรียมห้องให้ลูกเนาะพี่น้องจ๋า อันมีเวลาแค่ไปเมืองไทยครั้งแรก บิน 3 วันพี่น้อง ไป 3 วัน ไปเมืองไทยน่ะแค่ 3 วัน บินเสร็จแล้วก็ฮับลูกแล้วขึ้นมาพี่น้อง ก่อนที่จะขึ้นมาอยู่อันไอ้อันฮอลแลนด์ที่ลงไปรับลูกแล้วพี่น้องจ๋า แม่ซิมอนไปพักอยู่บ้านเจ้าของเสร็จแล้วขึ้นมากรุงเทพฯวันหนึ่ง วันนั้นก็บินเลยพี่น้อง อันแม่ซิมอน อันอาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษอยากหัว อยากหัว ไปฮับลูกแค่ 3 มื้อ ไปลงอยู่กาตาร์ บ่เคย สมัยนั้นคือว่าเขามีอิหยังว่าที่เขายิงเครื่องบินที่ว่ายิงอันเครื่องบินตกน่ะพี่น้อง ที่เขาห้ามให้บินเส้นอันทางผ่านตรงนั้นเนาะ ที่ว่าเครื่องบิน สมัยอันที่ว่าแม่ซิมอนไปฮับ แม่ซิมอนก็บ่ลิ้นพันคอพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ก็ฟ้าวเว้าไปซะ อันสมัยนั้นที่ว่าแม่ซิมอนไปฮับลูก เขาสิบอกว่าอันเส้นทางสายนั้นห้ามบินน่ะพี่น้อง ที่ว่าประเทศฮอลแลนด์ แม่ซิมอนสิบินสายตรงเนาะ ไปฮับลูก บ่เคยอันใดไปฮับลูกแบบว่าต่อเครื่องจักเทื่อ หรือว่ากลับเมืองไทย แม่ซิมอนสิไปสายตรงตลอด บัดทีนี้ อันตอนที่แม่ซิมอนไปฮับลูกแล้วจะขึ้นมาน่ะพี่น้องจ๋า อันสายการบินเขาแจ้งมา เขายกเลิกสายการบินนั่น เพราะว่าเขาบ่บิน เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆแบบประเทศอีหยังที่พี่น้องจะเข้าใจเนาะ สมัยนั้น คือว่าเขาสิอันยิงเครื่องบินตกนะแม่พี่น้อง นั่นละ 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาน่ะ ที่ข่าวออกว่าที่ว่ายิงผิดลำน่ะ แล้วเครื่องบินตกนั่นละ เขาก็เลยอันไอ้แจ้งอันว่ายกเลิกสายการบินอันนี้ไว้ก่อน ระงับ แม่ซิมอนก็เลยบ่ได้บินสายตรง แม่ซิมอนก็เลยมาซื้อตั๋วเส้นทางอันไหนสองต่อไปลงกาตาร์พี่น้อง ไปลงกาตาร์ก็มาฮอลแลนด์น่ะ แม่ซิมอนก็กินอาหารปกติแหละ แต่ว่าขึ้นมาเครื่องบินแม่ซิมอนหันใจบ่ออก อุบัติเหตุอันไอ้ตัวตะของน่ะพี่น้อง คือว่ากิน แบบว่าแม่ซิมอนกินอาหารรสจัดเนาะ อยู่เมืองไทยอาหารรสจัด กินพริกหลายนะพี่น้องแล้วขึ้นมาในนั่งเครื่องบินกับอาการกับปกติดีๆอยู่ไปหับลูกเนาะมันก็เมื่อยมันก็ล้าเนาะแค่3มื้อพี่น้อง อันบ่ได้พักบ่ได้หยังเลย แม่ซิมอนอยู่โคราชเนาะก็เดินขึ้นเครื่องบินไปปั๊บก็เลยไปบ้านตะของแล้วก็พักคืนนึงแล้วขึ้นกรุงเทพขึ้นกรุงเทพแล้วก็บินกลับมาเลยพี่น้องจ้านั่นแหละคือว่าแม่ซิมอนบ่ได้พักคือไปแค่3มื้อ ถ้าแม่นว่าไอ้ไปนานกว่านี้ก็สิบ่เมื่อยก็สิบ่ช็อกก็สิบ่นั่นดอกพี่น้องไปแค่3มื้อแม่ซิมอนก็เลยขึ้นเครื่องบินมาซะแล้วพอสิมาลงกาตาร์แม่ซิมอนหันใจบ่ออกพี่น้องจ้าแน่นหน้าอกแล้วก็แสบออกฮ้อนท้องกระเพาะทั้งสี่แม่พี่น้องอันบอกไปบอกกันคนที่ว่าแอร์โฮสเตสบอกเขาว่า บอกว่าถือกับยาวาได้อพี่น้องจ้า <laughs> บอกลิ้นรั่วหลายไปบอกแอร์เพิ่นว่าไอ้ หันใจบ่ออก อันในแบบแน่นหน้าเอิกเขาก็ออกซิเจนมาให้แม่ซิมอนให้จนกว่ามันเหลืออยู่แค่ประมาณ10นาทีสิลงเครื่องกันบ่พี่น้องที่ว่าลงกาตาร์ที่ว่าอันพัก อันในเครื่องประเทศนะพี่น้องเอาลงแม่ซิมอนก็ใส่ออกซิเจนเขาก็โทรให้รถฉุกเฉินมาพี่น้องจ้า VIP เลย <laughs> อยากหัวโตต่อของแด้พี่น้องกินอาหารเป็นพิษแล้วก็อันหันใจบ่ออกอยู่เทิงเครื่องบิน นั่นแหละ รถเพิ่นก็เอาแม่ซิมอนน่ะ รถทมพดงพยาบาลยังไรบ่รู้ดอกพี่น้องแม่ซิมอนก็เริ่มจะบ่มีสติแล้วพี่น้องจ้าคือว่า หันใจบ่ออกแล้วก็บ่มีออกซิเจนในร่างกายเนาะและอยู่อั่นพอเครื่องจอดลงจากกันในลานปั๊บ จะมีรถแว่วๆๆเข้ามาเลยพี่น้องมารับแม่ซิมอนมีสองคนที่เป็น อันประเทศบ้านเขาน่ะคนฮอลแลนด์ผู้หญิงก็อยู่อะไรกันกับแม่ซิมอนกับแม่ซิมอนจะบ่รู้ว่าอาหารเป็นพิษได้จังไดแม่ซิมอนก็บ่เคยเป็นจักเที่ยบ่เคยเป็นอาการหนักจังซี่ติเขาก็เอาออกซิเจนแล้วเขาก็เอารถที่ว่าน้อยๆจะจอยๆพี่น้องลากเข้ามาเป็นช่องน้อยๆน้อยๆให้รถเข็นเขาอะน่ะเป็นรถเข็นแบบนอนน่ะน้อยๆพี่น้อง อันในเขาก็เอาแม่ซิมอนใส่เสร็จแล้วออกซิเจนใส่แล้วก็ตึ๊บๆๆไปแม่ซิมอนฟังภาษาเขาบ่รู้เรื่องดอกประเทศกาตาร์เขาเว้าภาษาหยังแต่ว่าเขาก็เว้าภาษาอังกฤษอยู่เป็นบางคำเขาก็อยู่ใส่รถมันจะมีรถปฐมพยาบาลมีสองคนที่แม่ซิมอนไปลูกสาวบ่เคยมาประเทศฮอลแลนด์จักเทื่อพี่น้องเขาก็ให้เอาไปนำได้พี่น้องกระเป๋าลากที่เฮาขึ้นถึงเครื่องเขาก็เอาไปนำก็ไปที่สองคนเย้รถปฐมพยาบาลมีสองคนพอไปเสร็จแล้วเขาก็ให้น้ำกงให้น้ำเกลือเช็คให้ยาให้หยังเฮ็ดหยังรวดเร็วทันใจพี่น้องเพราะว่าเขามีเวลาเบรก ที่ว่าเขาจะไปต่อเครื่องอีกเขาให้เวลาแค่20นาทีหรือ30นาทีน่ะประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่าเขาต้องไปต่อเครื่องแม่นบ่แม่ซิมอนเขาแบบกระทันหันเขาเฮ็ดยังเร็วหมอ4-5คนพุ่นพี่น้องมีสองคนที่ว่าป่วยแบบแม่ซิมอนเขาก็สิให้น้ำเกลือให้ยาอีหยังโอ้พี่น้องแม่ซิมอนบ่มีแฮงเลย อัน แต่ว่าอันในพยาบาลที่ว่าคนมานั่นไอ้มาเช็คมาหยังนั่นคือว่าแม่ซิมอนถ่ายคลิปวิดีโอไว้อยู่ว่าเขามาตรวจมาเช็คอันแม่ซิมอนตอนที่ว่าน้ำเกลือเขาให้แล้วตอนที่ว่าเสียบน้ำเกลือใส่แขนใส่หยังมีหมอสองคนหรือสามคนแม่ซิมอนจำบ่ได้เพราะว่าเป็นแบบบ่มีแฮงแบบ อันบ่ไหวแล้วพี่น้องจะนอกอ่ะพี่น้องประมาณ30นาทีให้น้ำเกลือให้อันไอ้ยาให้หยังเสร็จอันเขาก็ใส่รถเข็นนี่แหละพี่น้อง แม่ซิมอนก็บ่เคยไปประเทศกาตาร์ที่ไปลงเครื่องอยู่นั่นจักเทียแม่ซิมอนกับลูกก็คือว่าเขาอยู่รถเข็นพี่น้องเขาอยู่รถเข็นเขา ยื่นเรื่องเอกสารไปต่อนั่นต่อนี่แม่ซิมอนบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างพี่น้องครั้งแรกในชีวิต อันในที่ลงกาตาร์แล้วก็ป่วย เขาก็สิมีเอกสารเอาเฮาอยู่รถไปเข็นตรงหมองจะขึ้นเครื่องพี่น้องเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเตรียมยาเป็นห่อๆให้เฮาพร้อมมีฮอดน้ำเกลือใส่ยงใส่ยางอันที่ว่าเป็นนั่นแท่งแรงน่ะพี่น้องจ๋าว้า <laughs> อยากหัวน้ำเกลือกระปุกน้อยๆสองกระปุกเขาห้อยไว้อยู่อันแท่งเอาขึ้นเครื่องบินไปพร้อมเลยพี่น้องจ๋ามีสองคน อันในเพราะว่าสองคนนั้นแม่ซิมอนกับฝรั่งคนนั้นสิลงอยู่ฮอลแลนด์แล้วแม่นบ่เพิ่นก็ห้อยตะลงตะเลงไปล่ะพี่น้องรถเข็นเขาก็ใส่อันไอ้ที่ว่าวางข้างเทิงอันที่ว่า อันตั้งตั้งแทแลเป็นเหล็กนะพี่น้องให้น้ำเกลือคนเขาเบิ่งเทิงเครื่องเบิ่งแม่ซิมอนกับอันผู้หญิงคนนั้น อันแต่ว่าอยู่คนละฝั่งพี่น้องจ๋าอยากหัวอยากหัวสักพักหนึงแม่ซิมอน อันใน ท้องเสียพี่น้องจ๋าท้องเสียแบบบ่รู้เหตุเลย แบบตรูดเลยพี่น้องจ๋า เป็นสองคนในเครื่องบิน แต่ว่าแอร์โฮสเตสที่ว่าต่อจากเครื่องอะ แม่ซิมอนบอกพี่เคยขอโทษด้วยจ้าเด้อแอร์ <laughs> อันใดเพิ่นอันก็เลยบอกว่า อันเพิ่นปฐมพยาบาลเนาะพี่น้องเพิ่นฮู้ว่าเฮาป่วยปฐมพยาบาล เอาเฮาไปเปลี่ยนเอาหยังจังซี่ล่ะเพิ่นดูแลดีดีๆมีสองคนที่เป็นอาการหนัก แล้วเขาก็โทรแบบว่าขึ้นเครื่องไปประมาณอีกไอ เกือบ2 ชั่วโมงล่ะที่ถึงฮอลแลนด์พี่น้อง2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงล่ะเขาก็ปฐมพยาบาลตลอดแม่ซิมอนเขาดูแลตลอดเพราะว่าเขาสิมีอันไอที่ว่าแม่ซิมอนลงประเทศกาตาร์เขาก็สิมีพวกแพมเพิร์สมีพวกยาพวกอีหยังที่ว่าเตรียมไว้ให้เฮานั่นแหละให้เขาดูแลนะ ป้าพี่น้องประสบการณ์ครั้งแรก เกือบตายอยู่เทิงเครื่องบินพอแม่ซิมอนลงจากเครื่องเสร็จก็สิมีรถอันแบบอันพยาบาลแบบอันดูแลเฮานะอันก็สิเข้าไปในเครื่องบินแบบที่ยังประเทศกาตาร์เข้าไปแล้วก็เอารถเข็นของเฮาออกมา แล้วเขาก็จะเบิ่งน้ำเกลือเฮาเขาจะเปลี่ยนน้ำเกลือเฮาตลอดเลยพี่น้องเพราะว่าแม่ซิมอนท้องเสียท้องเสียเราหันใจบ่ออก จะมีปฐมพยาบาลอยู่เทิงเครื่องบิน แล้วก็ เวลาเขาลงจากเครื่องบินเฮาย่างบ่มีแฮงอยู่แล้วพี่น้องเขาสิมีรถเข็นเข้าไปรับเฮาตรงหม่องรถหม่องนั่งเลยพอเฮานั่งเสร็จแล้วเขาก็สิจูงเฮาไปตรงหม่อง ตมพุ่นพี่น้องลากเฮาไปฮอดหม่องตม ไปสแตมป์อีหยังเรียบร้อยเสร็จแล้วนั่นล่ะแม่สิพอออกจากนั้นแม่ซิมอนค่อยเขาก็บ่ได้ดูแลแล้วพี่น้องจ้าเขาก็สิมีเอกสารเกี่ยวกับเฮาป่วย แล้วก็มียาอีหยังให้พี่น้องนี่ล่ะประสบการณ์ครั้งแรกที่ว่า อาหารเป็นพิษ แล้วก็เป็นหนักที่ว่าอยู่เทิง อันไอเครื่องบิน ตอนขึ้นเครื่องบินก็ยิ้มแป้บ่เป็นหยังบ่ได้ออกอาการพอขึ้นเครื่องบินได้3-4 ชั่วโมงแล้วแล้วจะถึงประเทศกาตาร์แล้วน่ะออกอาการพี่น้องอากาศบ้านเฮามันร้อนแล้วแม่ซิมอนกินอาหารรสจัดแล้วตอนไปเมืองไทยแม่ซิมอนกินทุเรียนหลายพร้อมพี่น้องเป็นคนชอบทุเรียน ผลคือว่าไอ้บ่ตายพี่น้อง <laughs> ประสบการณ์แต่เขาจะจำชื่อแม่ซิมอนได้บ่ดูอันสายการบินอันนั้นแม่ซิมอนอันสีอันม่วงๆพี่น้องบอกชื่อบ่ได้ โอ้ย อันแต่ว่าพี่คนที่ว่าอันไหนเป็นแอร์ผู้หญิงกับผู้ชายเพิ่นคือสิจำแม่ซิมอนได้ดอก แต่ว่าแม่ซิมอนบ่ได้ขึ้นเครื่องบินนี่ไปอัน2 ปีแล้วพี่น้องตั้งแต่โรคโควิดมา อันนี้เว้าอันชีวิตอันในตะของอันประสบเหตุอันอาหารเป็นพิษอยู่เทิงเครื่องบินจะเอาชีวิตบ่รอดพี่น้องเกือบตาย แต่ว่าก็เป็นบทเรียนตรงคือว่าเวลาขึ้นเครื่องบินบ่ต้องกินอาหารรสจัดพี่น้องจ้าแต่เฮากินอาหารรสจัดเฮากินอาหารที่ว่า อันใดแสบๆร้อนท้องจังซี้ ถ้าเฮาเป็นอยู่เทิงเครื่องอันสนามบินแล้วๆหรือว่าเฮาเป็นอยู่เทิงเครื่องแล้วๆมันบ่ค่อย เขาบ่สามารถจอดเครื่องบิน ตรงนั้นเรารักษาเฮาได้เลยพี่น้องเขาจะให้แบบ อันในจะมียาแค่แก้ท้องร่วง ยาแก้เจ็บท้อง มีปฐมพยาบาลเล็กๆน้อยๆออกซิเจนเขาก็มีนะพี่น้องเป็นถังน้อยๆที่ว่าแม่ซิมอนได้มา แต่ว่ามันก็บ่ได้โดนเนาะประมาณ10 นาทีพอเครื่องใกล้ลงอ่ะ แม่ซิมอนเกือบตายพี่น้องจ้ามีคลิปวิดีโอจากอันใดแม่ซิมอนเล่าจบแล้วก็เบิ่งเด้อจ้ะ <laughs> คำขันคือเก่าแล้วพี่น้องแม่ซิมอนเว้าเรื่องชีวิตตัวของอันประสบเหตุพี่น้องแล้วก็ทำวีซ่าอันให้ลูกมาจังไดลูกสาวตอนนี้ก็อยู่ประเทศ Netherlands ก็ได้ประมาณจะเข้า3 ปีนี้พี่น้องจ้ะ แม่ซิมอนก็เล่าประสบการณ์ของตัวของให้พี่น้องได้รับชม รับฟังเนาะพี่น้อง คำขันคลายเครียดคือเก่า <laughs> ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ซิมอนในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซิมอนทำคลิปสนุกสนานขำขันคลายเครียดคือเก่า ขอบคุณสุผู้สุคนที่เสียสละมาฟังแม่ซิมอนอันไหนเล่าเรื่องประสบการณ์ต่อของเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้า <laughs> บ๊ายบาย
Okay, small injection, okay?